ป๊าดพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานสี่ดอกจ้ะ โอ้ย ดอกกำลังตะมุตะมิเลยจ้ะทุกคน
เก็บเก็บจ้า อุ้ย กำลังโผล่เลยจ้ะทุกคนจ้า กำลังหนุ่มๆ เลยจ้า ดอกกำลังน่ารักจ้ะ
กำลังโผล่เลยจ้ะ นี่ นี่ แกงโป๊กได้อยู่จ้ะ โอ้ย ได้อยู่นะคะ สวยๆ เลยจ้า พี่น้องจ้า
หนาวๆ นี่จ้ะ อากาศเย็นๆ 9 องศา 10 องศา อุ้ย ตะมุตะมิคักจ้าพี่น้องจ้า ตัดขาเห็ดตรงนี้เลยจ้า ให้เพิ่นเป็นเชื้อปีต่อไปเนาะจ้ะ จะได้เกิดอีกหม่องนี้จะได้มาเก็บอีกจ้า อุ้ย ขาขาวจั๊วค่ะทุกคน ดอกแบบแกงกำลังแซ่บกำลังกินเลยจ้ะ งามจ้ะ อุ้ย ออกก็ออกเป็นหมู่เลยจ้ะ เห็ดอันนี้ ออกเป็นหมู่เป็นคณะเลยจ้า สะออนคักจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็มีแสงแดดนำเด้อจ้าทุกคน แดดก็ดีดีจ้ะ แดดแฮงจ้ะ แต่ว่าอากาศก็เย็นจ้ะทุกคนจ๋า อากาศเย็นๆ สดชื่น สดชื่น งามจ้ะ เห็ดผึ้ง อุ้ย ไปจ้ะ ไปต่อ ไปต่อจ้า